สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับก่อนอื่นแอดมินมาอัปเดตงานวันนี้ก่อนสำหรับงานซอแอนวันที่สิบหกวันนี้นะครับอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ก็จะทำการแสดงในช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาถึงเที่ยงคืนนะครับงานนี้ถือว่าเป็นงานประจำตัวอำเภอของอำเภอชุมพลบุรีนะครับจังหวัดสุรินทร์แอดมินก็เคยไปนะครับไปมาแล้วงานของบอสบอยที่เล่นนะครับก็ ไม่ไกลนะครับจากบ้านแอดมินประมาณสัก สี่สิบ ห้าสิบ กิโลนะครับก็เดินทางไปสบายสำหรับเวทีนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องดูก่อนเพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนนะครับซอดแจ้งซอดแจ้งดูหมอลำซอดแจ้ง ดูว่าคืนนี้จะไหวไหมนะครับกับการที่จะไปให้กำลังใจซอแอนที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับ ก่อนที่ซอแอนนะครับจะเดินทางมาอำเภอชุมพลบุรีในช่วงเย็น ช่วงบ่ายๆนะครับซอแอนก็ไปทำภารกิจนะครับไปเดินห้างนะครับ ดังนั้นซอแอนก็เลยไลฟ์ ไอ จี นะครับทักทายกับแฟนคลับทักทายกับลูกบ้านดังนั้นแอดมินก็เลยจะเอานำมาฝากบางช่วงบางตอนกันนะครับ
รอลูกนอนหลับ เลาขิงหมู่เจ้าจนบ่รู้จักติ ขิงขาว
อาบน้ำไปแม่
ออกไปเซ็นทรัล
ออกไปเซ็นทรัลเอา
สิซื้อทองให้นี่ออกไปแม่
สิไปซื้อทองให้คนละห้าบาท
คนละห้าบาท ยังไม่ทานเลย
อืมฟ้าวต้องรีบต่ออาบน้ำแล้วไปเจอกันเซ็นทรัลเดี๋ยวนี้ โอเค
ข้อยมักเจ้าเว้าเป็นค่ะ งานหลัก ผอ. พ่อพญาขิง พี่เดือนเจอแล้วพี่เดือน เจ้าทักมาตอนหมู่ข้อยอยู่นำกันพอดี แล้วข้อยก็เล่นโทรศัพท์จั่งซี้ เลาก็สิจอบว่าใคร คุยอะไร ใครทักมา ขิงแต่หกโมงเช้าพู้น สวัสดีค่ะ ลูกสาวกลับมาแล้วเด้รถน่ะ สวยงามมาก คิดถึงลูกมาก เก่าค่ะ แขนเป็นฟอง เออ มันมี มันมีน้องคนหนึ่งส่ง direct ไอ จี มา เขาบอกว่า เขาก็เห็น story แอนที่ลงแบบกับพี่บอยอะไรอย่างเงี้ยแหละว่าแบบ เออ เราเราพยายามที่จะ ให้ทุกคนได้เห็นแง่มุมของการของความรักเนาะของการดูแลแฟนของการ ดูแลกันอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า คือตั้งแต่แบบตั้งแต่ได้มาติดตามพี่แอนกับพี่บอยคือชอบในความที่พี่แอนดูแลเอาใจใส่แฟน คือไม่ว่าจะเป็นในทุกๆเรื่อง ไล่มาตั้งแต่ ดูแลเสื้อผ้าดูแลอาหารการกินดูแลอะไรเงี้ย มันทำให้หนูกับแฟนแบบ จากที่เคยทะเลาะกันมันมันดีขึ้นตอนนี้ชีวิตคู่ดีขึ้นมากพี่เพราะหนูแบบรู้สึกว่าหนูเอา หนูเอาชีวิตพี่อ่ะเหมือนเหมือนเหมือนไปไปไปปรับใช้ ไปปรับใช้ในชีวิตจริงแบบคือจริงๆอะหนูก็ มันคือเรื่องดีนะคะมันทำให้เราเป็นคนดีขึ้นด้วย เราดูแลใครสักคนมันเหมือนเราดูแลพ่อแม่เหมือนดูแล เหมือนดูแลแบบคนที่เรารักแหละ ดูแลคุณยายดูแลคุณตาหรือดูแลใครก็ตามแต่ ถ้าเรา ถ้าเราดูแลเขา ให้ความเอาใจใส่เขามันก็ มันก็ทำให้เรามีระเบียบวินัยในตัวเองแล้วก็ แล้วก็เราเราก็จะรู้สึกดีแล้วเราก็จะรู้สึกมีความสุข ไปด้วย ก็ดีใจค่ะที่แบบน้องเขาเอาไปปรับใช้แล้วมันแบบว่ามันเอาเอาไปลองใช้ดูแล้วแล้วเขาแบบทะเลาะกันน้อยขึ้นคือตอนนี้แบบมันดีขึ้นมากเลยพี่แอนอะไรเงี้ย โอ้ ก็ดีใจดิ น้ำมันเต็มถังเลยสิ รถคันนี้นี่ น้ำพักน้ำแรงเลยนะคะ มาจากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆแล้วก็ออกมาช่วย ช่วยแอนนี่ คือพูดถึงพูดถึงแล้วแบบสงสารเนาะ ตอนที่ชนเมื่อกี้คือคือเป็นครั้งแรกที่มีเกิดอุบัติเหตุเลยในรอบ หลายปีคือตั้งแต่เรา เรามีรถคันนี้เราไม่เคยไม่เคยให้ชนไม่เคยอะไรเลย ดูแลดีมาตลอดแล้วพี่แบงค์ก็เป็นคนขับรถคันนี้ก่อน ในยุคนั้นในยุคนั้นเนาะ ใช่การบอกรักการหอมแก้มมันเป็นเรื่องที่ดีค่ะอย่าไปอายบอกไปเลย อีกอย่างถ้าเรารู้ว่าแฟนเราแฟนเราการที่เขาไม่พูดไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบนะคะ บางทีเขาอยากให้เราคิดเองได้ผู้ชายเนี่ยเขาจะไม่ค่อยพูดหรอก เหมือนพี่บอยเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบแต่ก่อนเองก็คิดว่าเขาไม่ชอบอะคิดว่าเขารำคาญอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ชอบชอบอะไรแบบนี้มาก แล้วยิ่งเรารู้ว่าเขาชอบเรายิ่งอยากทำไงเออ ยิ่งอยากทำ ยิ่งแบบอยากบอก ยิ่งแบบเวลาแต่งเวลาทำงานเนี่ยเวลาแต่งหน้าแกแต่งหน้าอยู่หรือแกทำอะไรอยู่แล้วเราแบบ ปั๊บเราไปหอมแก้มแกอะไรแกก็จะรู้สึกแบบ รู้สึกดีรู้สึกมีกำลังใจ บางทีมันเป็นการเติมความหวานให้ให้ให้กันนะคะ จริงๆนะ มันจะรู้สึกใจฟูอ่ะเข้าใจคำว่าใจฟูไหม นั่นแหละ เหมือนกัน ที่แกพยายามแบบ เหมือนยืนอยู่ข้างทำไมต้องจับมือทำไมต้องอะไรเออนั่นแหละมันทำให้เรารู้สึกเติมกำลังใจใจฟู ลองเอาไปใช้ดูนะคะใครที่แบบ อยู่กับแฟนแล้วแบบว่าอาจจะไม่มี ไม่ได้มีแบบอยู่ดูกันมาหลายปีแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้มีแบบ ความมุ้งมิ้งกันก็ก็ลองเอาไปปรับดูหนูคิดว่ามันดีมากๆไม่ต้องอาย แอนเชื่อว่าคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยคนที่เป็นแฟนกันมันไม่มีเรื่องอายแล้วแหละ อย่างแอนก็คงไม่มีเรื่องอายแล้วเอออยู่กับแกเพราะก็ เพราะก็ ก็ปีหนึ่งแล้วเนาะ ที่อยู่ด้วยกันเราก็ เห็นทุกๆอย่าง ใช้ชีวิตปกติเหมือนแฟนคนที่เป็นแฟนกันทั่วไปก็ มันไม่มีอะไรต้องอายแล้ว
แอดมินนะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเป็นเหมือนกับแฟนคลับท่านนี้นะครับถ้าได้ติดตามจริงๆแล้วก็จะได้เห็นความน่ารักความเอาใจใส่ของกันและกันระหว่างซอแอนกับบอสบอยซึ่งเป็นอะไรที่น่ารักดังนั้นจะมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้ได้อย่างไรบอสบอยก็จะมีสไตล์การใช้ชีวิตที่น่าค้นหาและน่าเอาแบบอย่างเหมือนกันอีกหนึ่งมุมมองส่วนซอแอนก็เป็นผู้หญิงที่ น่าติดตามน่าเอาเป็นตัวอย่างอีกด้านหนึ่ง ดังนั้นสองคนเมื่อมารวมกันก็จะได้เห็นฟิลเห็นอะไรหลายๆอย่างที่มันลงตัวดังนั้นถึงเกิดเป็นบ้าน เอ บี ถึงเกิดเป็นความรัก ของทั้งคู่นะครับบอกเลยว่า มาถูกทางแล้วก็ลองนะครับลองสัมผัสเอาความใจใส่ ของกันและกัน การดูแลการคิดถึงกันอะไรหลายๆรูปแบบที่ ต่างฝ่ายต่าง ขยับเข้ามาหากันบอสบอยก็มีความดูแลเอาใจใส่ในอีกด้านหนึ่งในเรื่องของการงานในเรื่องของการ วางตัวในเรื่องของการเงินพูดง่ายๆนะครับส่วนซ้อแอนก็มาดูแลเอาใจใส่บอสบอยในเรื่องของสุขภาพเรื่องการแต่งตัวเรื่องอะไรต่างๆดังนั้นทั้งสองคนก็ทำหน้าที่ของกันและกันได้อย่างลงตัว ดังนั้นหลายๆคู่ก็สามารถที่จะ ปรับสามารถที่จะนำไปเป็นตัวอย่างได้นะครับอันนี้ซ้อแอนก็ น่าจะภูมิใจบอสบอยก็คงภูมิใจมากๆนะครับกับเรื่องนี้เมื่อแฟนคลับหยิบ ชีวิตทั้งคู่ไปเป็นตัวอย่างแล้วทำให้ชีวิตคู่เขาดีขึ้นแอดมินยินดีด้วยนะครับแฟนคลับมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ก็พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ